สวัสดีครับทุกคน วันนี้เรามาอยู่กันที่หน้าร้าน Bialo ไม่ได้มานานเหมือนกันนะร้าน Bialo เนี่ย คือผมมาทำธุระแถวนี้ แล้วคุณบิ๊กเจ้าของร้าน Bialo แก direct message มาหาผม ว่ามันมีเล่มใหม่ของ Thomas Mason มานะเป็นของปีนี้คุณน้ำอยากมาดูไหม ผมก็ไหนๆเราก็มาแถวเอ็มควอเทียพอดีเนาะแล้วเรามีกล้องมาด้วยอ่ะแล้วผมก็เลยแวะมาที่ร้าน Bialo เลยละกัน จะได้แบบมาอัปเดตให้เพื่อนๆดูกันว่าเขามีอะไรอัปเดตบ้างสำหรับปีนี้นะครับผมสำหรับผ้าทำเสื้อเชิ้ตของ Bialo เดี๋ยวเราไปดูกันในคลิปนี้ครับ โอเคครับ ยังไงครับคุณบิ๊กไม่ได้เจอกันตั้งนาน
ก็ต้องบอกว่าต้นปีมันผมคิดว่าคนกลับจากเที่ยวแหละมันก็ค่อนข้างเงียบแต่ว่าตอนนี้ก็ตอนวันที่ถ่ายนี่ก็เดือน3แล้วอ่ะผมคิดว่าคนก็เริ่มกลับออกมาใช้ชีวิตช้อปปิ้งกันแล้วแหละใช่แล้วก็ไม่ใช่แค่ผู้บริโภคแต่ว่าตัวธุรกิจแต่ละธุรกิจอย่างเช่นตัววันนี้อย่างที่เรามีแบรนด์ผ้าต่างๆเขาก็เริ่มค่อยๆปล่อยของใหม่ออกมาแล้วเพราะว่าผมคิดว่ามันน่าจะเป็น
อ่า อ่า ครับ อืม ครับ
season ของการช้อปปิ้ง
อือฮึ
ที่คนเริ่มกลับมาซื้อมาใช้จ่ายกันแล้ว
เพราะฉะนั้นเลือกพวกแบรนด์ผ้าเนี่ยเขาก็จะปล่อยของมาประมาณช่วงเดือนนี้เหรอครับ
ใช่ครับจริงๆไม่ใช่แค่แบรนด์ที่เราจะพูดกันในวันนี้แต่ว่าจริงๆผมได้รับ contact จากหลายๆแบรนด์ที่เขาบอกว่ามีเล่มผ้าใหม่ๆๆมาซึ่งมันประจวบเหมาะมาพร้อมๆกันในช่วงนี้พอดีผมเลยคิดว่าในช่วงเดือน3เนี่ยแหละของต้นปีแปลว่ากระแสธุรกิจทุกอย่างน่าจะเริ่มดีขึ้นคนเริ่มออกมาใช้จ่ายมากขึ้นหลังจากที่หยุดพักหลังปีใหม่
อืม เพราะฉะนั้นช่วงเนี้ยผมรู้สึกว่าผมเริ่มเห็นเล่มผ้าจากหลายๆแบรนด์เริ่มเป็นเล่มของปีนี้ละแต่ว่ายังไม่ได้เห็นที่ไหนที่มีเล่มนี้
อือฮึอือฮึ
ก็คือเล่มของ Thomas Mason
ใช่ครับไอ้ตัว Thomas Mason กับ Albini รอบเนี้ยมันคือเล่ม
อืม
seasonal
อือฮึ
ที่เป็นจะมาทุกๆครึ่งปี
ครับ
แล้วก็อันเนี้ยมันผมเพิ่งมาได้มาประมาณ3วัน
อืม3 วันเองเหรอ
ใช่เพิ่งได้มาประมาณแค่3วันแต่ว่าต้องวงเล็บไว้ว่าในฝั่งยุโรปเขาได้กันไปล่วงหน้าเราแล้วอาจจะสักประมาณ2อาทิตย์
อืม อ๋อ
แต่ในฝั่งเอเชียใช่เราได้พร้อมๆกันหมด
อืมอืมอืม
ซึ่งอันนี้ก็ณวันที่ถ่ายอยู่ก็ประมาณ3วันเองแต่ว่าด้วยความที่3วันนั้นน่ะมันดันมีบางผ้าที่หมดไปเรียบร้อยแล้วด้วย
อืมครับ อืม
ซึ่งมันก็เป็นผ้าอะไรที่มันค่อนข้างหวือหวาแล้วแต่ว่ามันก็ไม่ได้ถึงกับหมดหวังซะทีเดียวมันขายดีเร็วเกินไปตัวแบรนด์เขาก็เข้าใจแล้วเขาก็กำลังผลิตเป็น
ครับ
reproduction ขึ้นมาให้เพิ่ม
อืม
แต่ผมคิดว่าไอ้ตัวนั้นน่ะมันก็คงผลิตออกมาไม่เยอะแหละเพราะว่าเดี๋ยวเห็นก็อาจจะรู้เองแหละว่าทำไมเขาผลิตไม่เยอะ
อืม คือคนเราเนี่ยใส่เชิ้ตเนี่ยมันจะต้องแบบเขาต้องการอะไรจากเชิ้ตสักตัวหนึ่งครับ
ต้องบอกว่าเชิ้ตจริงๆเป็น essential item
เออ
ของผู้ชาย
เออ
โดยเฉพาะไม่ว่าจะเป็นบริบททำงานหรือว่าบางคนอาจจะใส่เที่ยวใส่อยู่บ้าน
อืม
ต่างๆซึ่งมันได้ใส่มันได้ใช้จริงอยู่แล้วในชีวิตประจำวันแต่ว่าความสำคัญของมันที่จะต้องมีถึงขนาดเป็นผ้าแบรนด์หรือว่า
อือฮึ
ความพิเศษจากเส้นใยต่างๆจริงๆต้องบอกว่าไอ้ของพวกนี้ครับในเรื่อง quality ตลาดมันโอเคแหละมันถึงขึ้นขนาด
ครับ
standard แล้วก็สามารถไป มากกว่านั้นได้อีก แต่ว่าทีนี้ถ้าตัดเรื่องปัจจัยตรงนั้นออกไป
อ่า
มันคือเรื่องของความสนุกของไลฟ์สไตล์ของเราแล้วกัน เพราะว่ามันจะมีของแปลกๆที่ไม่สามารถหาได้ในตลาดทั่วไป
อืม ครับ
สีสันลายที่ไม่สามารถหาได้ในตลาดทั่วไป ซึ่งลายพวกนั้นมันก็สวยงามตามขึ้นอยู่กับ taste ส่วนบุคคล
อ่าอ่า
แต่ว่าพอมันถูกใจแล้วอ่ะมันก็อาจจะหาที่อื่นไม่ได้อีกนอกจากแบรนด์พวกนี้
อืม
เพราะว่าแบรนด์พวกนี้มันต้องบอกว่าเป็นแบรนด์ใหญ่ เขามีเบื้องหลังที่เขากลั่นกรองคิดไอเดีย
ครับ
คอนเซปต์รวมสรุปจนตัวproduct ตัวผ้านั้นๆนะครับมันจะมีเสน่ห์ในแบบของมัน
ครับ
เลยทำให้ถ้าเราอยู่ดีเราไป spark ถูกใจกับไอ้เสน่ห์ตรงนั้นน่ะมันก็ยากที่จะไปหาตัวทดแทนในตลาดอื่น
อืมอืม
เพราะฉะนั้นไอ้ตรงเนี้ยมันเหมือนเป็นความสนุก ของผู้ชายของเราแบบเราแล้วกันแต่จริงๆอาจจะไม่ใช่ผู้ชายจริงๆลูกค้าผู้หญิงผมก็มีบ้าง
ครับ
ซึ่งตัวผ้าก็คือผ้าแหละครับ วันนี้มันจะตัดเป็นผู้ชายผู้หญิงก็ได้ทั้งนั้น เพราะฉะนั้นไอ้ความสนุกตรงนี้จริงๆก็ไม่ได้จำกัดเพศเหมือนกัน
คือผมต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่าจริงๆแล้วอะเรื่อง quality ของแบรนด์พวกเนี้ย มันดีนะมันมี standard มันมีประวัติชัดเจนโรงทออะไรมันก็เป็นแบบมาตรฐานนะครับแต่ว่าคุณบิ๊กเขาสื่อในความหมายของความที่ว่ามัน beyond ไปมากกว่านั้น คือผ้าพวกเนี้ยมันก็เหมือนผ้าตัดสูทอะคือถ้าเกิดว่า มันเป็น seasonal มันหมดแล้วมันก็หมดเลยถ้าคุณถูกใจอันนี้คุณก็อาจจะหาจากเล่มอื่นไม่ได้เหมือนกัน นะเพราะงั้นมันก็เป็นความสนุก จากการตัดเสื้อเชิ้ตที่เราหาได้ละกันเพราะว่าปกติเราจะตัดพวกแจ็คเก็ตอะไรกันพวกนี้เนาะ
ใช่ครับแล้วก็พวกเชิ้ตสีฟ้าสีขาวแล้วผมเชื่อว่าทุกคน
โอ้ ใช่เออมัน basic เนาะคุณบิ๊กเออ
มีติดตู้หมดแล้ว ทุกคนมีหมดแล้ว วันนี้เราจะมาตัดเสื้อขาวเสื้อฟ้ากันเพิ่มก็คงหาเหตุผลว่าทำไมต้องตัด
อืมแล้วมันเป็นแบบผ้าทั่วไปมันก็ได้ปะ
ใช่ ใช่ มันมีตัวทดแทนค่อนข้างเยอะครับ
เออ
แต่ว่าสิ่งที่หาทดแทนอะไรไม่ได้ มันก็ต้องเป็นอะไรที่ค่อนข้าง unique
อ่าอ่าอ่า
ซึ่งวันนี้เราก็จะได้เห็นไอ้สิ่งพวกนั้นกัน
โอเคงั้นเริ่มเลยไหมสองเล่มนี้ต่างกันยังไงครับมีทั้งหมดกี่เล่มเนี่ย
มี2เล่มครับ แต่ว่าครั้งนี้
ครับ
Albini มาเยอะกว่า Thomas Mason ซึ่งต้องบอกว่า
อืม
Albini เป็นบริษัทแม่ที่ take over Thomas Mason ใช่ เพราะฉะนั้นแต่ว่าต้องบอกตรงว่า Thomas Mason สามารถบุกตลาดได้ดีกว่า
งั้นผมขออนุญาตขยับกล้องมาดีกว่าคืออยากให้คนเห็น
โอเค
ว่าแบบมันยังไง
ครับผม
โอเคครับ โอเคทุกคนมาดูเล่มนี้กันก่อนโทมัสมาสันเดี๋ยวเปิดให้ดูไปทีละหน้าพร้อมกับเล่าให้ฟังเนาะว่ามันเป็นผ้าอะไรบ้าง
ครับผม ครับ
มาครับ อันนี้เป็นผ้า ยูคาลิปตัส คุณไม่มีอารมณ์ขันเลย
ไม่ ในใจผมนะ ผ้านี้เป็นกระดาษ A4 อะไรสักอย่าง
<laughs> โอเคช่างมันโอเคครับมาอันแรกก่อนเลย
อันนี้คือ Journey ปกติ Thomas Mason มี
อืม
Journey อยู่แล้วและคอนเซปต์ของ
ครับ
Journey ก็ตามชื่อเลยการเดินทาง
อืม
มันคือคอนเซปต์ wrinkle resistant ป้องกันการยับ
อือฮึ
ให้ยับยาก
อือฮึ
แต่ว่าหน้านี้ที่เรากำลังดูอยู่คือ 100% cotton
อืม
ซึ่งอันนี้ก็เป็นลวดลายที่ไม่สามารถหาได้ในเล่มพวกเป็น permanent collection
ครับ
ซึ่งจะเจอลายพวกนี้ได้ในเฉพาะที่เป็น seasonal เท่านั้น
อือฮึ
แต่ว่าปีที่แล้วก็จะมาลายคล้ายๆกันแต่ว่าเป็นลายใหญ่ แต่ว่าปีนี้ก็มาลายมีคล้ายกันบ้าง แต่ว่าเป็นลายเล็ก ซึ่งก็เป็น option ให้เลือกมากขึ้นกว่าเดิมจากปีที่แล้ว
ซึ่งอันนี้จะเป็นหน้าแรกนี่คือก็คือขายลายต่างๆเป็นลาย basic
ใช่ครับ แล้วก็คอนเซปต์ wrinkle resistant ก็คือใครที่ชอบเสื้อที่ไม่ยับ
อืม อืม
ใช่ หน้านี้ก็น่าจะถูกใจ
อืมซึ่งก็เป็นสี standard นะเพื่อนสีฟ้าคือเชิ้ตที่ใส่ได้กับ ทุกสถานการณ์ คือบางคนอาจจะแบบไม่อยากใส่สีขาวเพราะว่ามันเหมือนนักศึกษาเกินไปอะไรเงี้ยสีฟ้าเป็นสีที่ดีนะครับแล้วก็การที่มันมีลายต่างๆแทรกเข้ามาเนี่ย มันแบบมองไกลๆมันก็สีฟ้าแหละแต่มองใกล้ๆมันมี detail ซึ่งมันแบบ มันสนุกกว่าเนาะ อืม
แล้วก็ถัดจากหน้านี้
ครับ
จะเป็นสิ่งแปลกของปีนี้ละกันของแปลก
อืม
เมื่อกี้เป็น Journey ที่เป็น Wrinkle Resistant ที่เป็น Cotton
อือฮึ
แต่ว่าครั้งเนี้ยอันเนี้ยหน้าเนี้ยครับเป็น Journey ที่เป็น Linen
อืม
ใช่ ซึ่งเป็น Linen ที่ Wrinkle Resistant ก็คือ Linen ที่ป้องกันการยับ
อ่า
ซึ่งมันแปลกมากเพราะว่าปกติ Linen มันเกิดมาเพื่อยับ
อ่าใช่
ใช่ แต่ว่าครั้งนี้ เพิ่งเจอในตัว Seasonal ของปีนี้ก็คือเป็น Linen ที่เกิดมาเพื่อป้องกันการยับ
อืม
ซึ่งข้อดีอีกอย่างหนึ่งก็คือเรามี choice มากๆครับ เพราะว่ามันมีถ้าไม่อยากเป็นขาว plain ฟ้า plain เราก็จะสามารถไปทางลวดลายได้ ทั้งที่ยังเป็นลินินอยู่ แล้วก็ยังป้องกันการยับอยู่
เออเออแล้วลายมันแบบลายมัน subtle มากเลยอ่ะ
ใช่ ซึ่งใครหาของแปลกอยู่ อันนี้ก็เป็นอีกคอนเซปต์หนึ่ง ซึ่งเรามี choice เยอะมากๆ ตรงนี้ก็เป็นแบบเดียวกันกับเมื่อกี้
โอ้
ก็คือ Journey Linen ป้องกันการยับ
อืม
แต่ว่าเราได้ choice แล้วก็สีที่ไม่สามารถหาได้ในเล่มปกติที่ไหนเลย
สีพวกนี้สวยนะ
ใช่ครับ
สีโคตร summer เลยคุณบิ๊ก
ใช่ แล้วก็คอนเซปต์เล่มนี้ Summer 2024 คอนเซปต์ของเขาคือ Floral
Floral
และก็ Pastel
อืม
เราจะได้เจอสิ่งนี้หลังจากนี้และอีกหลาย ๆ หน้าเลย
อืมเนี่ยเหมือนแบบสี Day Beach เหมือนแบบ Beach Base เลยอะ สวยนะเนี่ย แบบถ้าเกิดว่าตัดช่วงนี้ก็ได้จะใส่ทัน summer พอดีมั้ง
แน่นอนฮะ
เนาะ
ใช่ โอเค
มาต่อกัน
อันนี้เป็น Journey เหมือนกัน แต่ว่าเรากลับมาที่
อืม
Cotton
อืม
แต่ว่ามี Choice เพิ่มมากขึ้น คือถ้าใครอยากเอาสนุกต่างๆ ไม่ได้อยากได้เชิ้ตที่มัน formal ขนาดนั้นนะครับ ก็มี Choice เพิ่มมากขึ้นที่ไม่สามารถหาได้ในเล่มปกติ
อืม
โอเค หน้านี้ก็จะเป็นตัวที่ชื่อว่า Downing
ครับ
Downing คือ Cotton 100% นั่นแหละครับ
อือหือ
แต่ว่ามันจะเป็น Super 120 ก็คือตัวเส้นใยละเอียดขึ้นมาอีกหนึ่งระดับ
อืม อืม
แต่ว่า Downing ของปีที่แล้วก็จะเป็นลายเล็กๆ ถี่ๆ แต่รอบนี้ปีนี้มาสีใหม่เฉดใหม่แล้วก็เป็นลายห่าง
อ่า
ใช่
โหร้านนี้โคตรสวยเลยอะเว้ย สดดีเว้ย
ส่วนตัวนี้ ตัวนี้ครับเป็น cotton ร้อยปกติเลย
อืม
แต่ว่ามาในสีของ floral
อืม
สีของดอกไม้ซึ่งเป็นคอนเซ็ปต์ของปีนี้
ครับ
แต่ว่าความพิเศษของตัวนี้ก็คือคุณจะต้องจับตัวอย่างตัว swatch sample ด้านหลัง คือ feeling ผ้ามันเป็น
อืม
cotton ธรรมดา แต่ว่า feeling มันดีมากๆซึ่งผมลอง
อืม
ให้
ลอง skip ไปดูปะ
คุณน้ำ ผมอยากได้คอมเมนต์ ไม่ได้มีความละเอียดสูงอะไรเลย แต่ว่า feeling finishing touch
มันมีความคริสนิดนึงนะ
ใช่ มันไม่ได้กันยับอะไรหรอก แต่ว่าความนุ่มความลื่น
อืมใช่แต่มันนุ่มมันลื่นไง
มันทำให้นุ่มให้ลื่นมากกว่าผ้าเชิ้ตอันอื่น
อืมน่าจะใส่สบายนะเนี่ย
ซึ่งก็เหมาะกับ summer แหละ ตามที่เขา
อืมอืม
present เลย แล้วก็ถัดจากตัวหน้านี้ก็จะมาเป็นตัวนี้
โอ้โห
ซึ่งตัวนี้ต้องโน้ตไว้ว่าถ้าเพื่อนๆเห็นอะไรที่เป็นลายเยอะๆมีความแฟชั่นสูงๆอย่างเงี้ยครับ
ครับ
หมดเร็วทุกปี
อ่ะนี่หมดแล้วเหรอ
ต้องเช็คดูไม่แน่ใจ
เออ
แต่ว่าคล้ายๆกันน่ะหมดแล้ว
ครับ
แต่ว่าอย่างเงี้ยปีที่แล้วผมก็พลาด
อืม
ซึ่งปีนี้ผมก็มาตามเก็บในเล่มนี้แทน ตัวผมที่ผมเล็งตัวบนไว้ ก็ตามเก็บไปแล้ว
อืม
เพราะว่าปีแล้วผมพลาด ซึ่งหมดเร็วมาก ซึ่งผมสาเหตุผมคิดว่าน่าจะมาจากเขาผลิตน้อย ด้วยความที่มันมีความแฟชั่นนะครับ
ครับ
ใช่ เขาเลยผลิตน้อย เพราะว่าถ้ามันข้ามปีไปมันก็ขายไม่ได้แล้ว
ครับ
เพราะฉะนั้นในการที่เขาผลิตน้อย แต่ว่าทุกคนซื้อด้วยความชอบมันเลยทำให้หมดเร็ว
อือฮึ อืม
ใช่ ไอ้พวกนี้ก็ต้องมาถามหน้างาน ต้องมาเช็คให้หน้างานณตอนนั้นๆเลยว่าแบบ มีสต็อกอยู่ไหม หรือว่าเขา reproduction ไหม ส่วนตัวนี้ เพิ่งมาเจอในเล่มนี้ครั้งแรกเหมือนกัน กับการที่เจอ seersucker
อือฮึ
กับในเล่มที่เป็น seasonal แต่ว่าครั้งนี้เรามี choice เพิ่มมากขึ้นที่เป็น seersucker ที่ลายที่เราไม่ได้เจอในเล่ม
เออ <coughs> อืม
คลาสสิกทั่วไป
เอออันนี้สวยอ่ะ
ผมเห็นหลายๆคนชอบนะ ลูกค้าก็หลายๆคนก็ชอบเหมือนกันตัวนี้
เออมันไม่ค่อยเห็นอะ
แปลว่าตัวนี้น่าจะเข้าตาหลายๆคนที่สุดแหละ
สวยดี มันจะ stripe แต่มันก็แบบ มันสวยอ่ะ มันได้ทั้งแบบหลาย
<laughs>
occasion ไงสวยดี
ใช่ มันเอาไป มันไม่ได้ดู casual ขนาดนั้นแต่ก็ไม่ได้ดู
ใช่ครับใช่
formal ขนาดนั้นเหมือนกัน
เอออันนี้สวยน่าสนใจ
ถ้าคุณน้ำเล็งไว้แปลว่าตัวนี้น่าจะหมดเร็วอีกตัว
เฮ้ยไม่หรอก
อันนี้ seersucker เหมือนกันเลยแต่ว่าเรามี
อ่า
choice เพิ่มมากขึ้น สีค่อนข้างเจ็บหน่อย แต่ว่าตัวไฮไลท์ที่ผมคิดว่าน่าสนใจที่สุดก็คือตัวข้างล่าง การที่มันจะเป็นลาย stripe แล้วเป็นหลายๆสี แล้วเป็น seersucker ด้วย
อืม
ผมคิดว่าอันนี้หายาก ไม่เจอในตลาดทั่วไปแน่นอน
อืมใช่ถูกต้องครับ
แต่ว่าถ้าเป็นอะไรที่เป็นอย่างเงี้ย มันอาจจะสำหรับบางคนอาจจะรู้สึกว่ามันแบบเยอะเกินไป
อืม
แต่ว่าอะไรเนี้ยที่มันยังคลาสสิกได้อยู่บ้าง ผมคิดว่าอย่างเงี้ยน่าจะถูกจริตหลายๆคนเลย
ผมขอแทรกความรู้ให้คนดูนิดนึงได้ไหมครับ
ครับผม
seersucker มันเกิดจากอะไรครับ
seersucker ถ้าวิธีการทอมันเกิดจากวิธีการทอให้มี tension นะครับ
อ่าฮะ
เพื่อให้เกิดเป็นขยูดขึ้นมาครับมันคือการทอรูปแบบหนึ่งซึ่งไอการทอรูปแบบนี้มันจะขยูดค้างอย่างนี้ไว้ตลอดเวลาต่อให้เราเอาเตารีดรีดมันก็จะแบนแค่ช่วงแรกๆแหละพอผ่านไปสัก
อ่า
2-3 นาทีมันก็จะกลับตัวคืนมาเป็นรูปแบบนี้เหมือนกัน
อืม เรียกว่ามันก็ยัง เป็นผ้าเชิ้ตที่ใส่ง่ายอยู่นะทั้งหมดที่ผมดูมายกเว้นในพวก สีสันสีสันหน่อยที่แบบแฟชั่นหน่อย แต่ว่าพวกนี้มัน basic อยู่ละ คือยังไงเราตัดไปมันได้ใช้อยู่แล้วครับแบบสีฟ้า อันนี้มันก็จะแบบเปรี้ยวหน่อยเห็นไหมคืออย่างเงี้ยมันก็จะอาจจะไม่ได้ใส่กับชีวิตประจำวันได้ทั่วไปเพราะว่าเราอาจจะไม่ได้กล้าถูกป่ะแต่ว่าบางคนที่เขาแบบเขาเปรี้ยวจริงๆอ่ะเพื่อนๆอันนี้คือ choice ที่มันจะหาไม่ได้จากที่อื่นนึกออกไหมครับสมมติเราตัดเชิ้ตสักตัวหนึ่งแล้วอ่ะ เราก็เลือกที่แบบเราหาไม่ได้เลยดีกว่าไหมแบบผ้าพวกนี้มันก็หมดแล้วหมดเลยแล้วมันก็ไม่เหมือนกับผ้าแบรนด์อื่นอะไรอย่างนั้นเนาะ อย่างอันเนี้ยก็ตัดกันสบายอยู่แล้ว summer สีก็สวยอยู่แล้ว ก็ผมว่าน่าสนใจ
ใช่ครับนั่นคือทั้งหมดสำหรับแบรนด์ Thomas Mason
โทมัสเมสันครับ
แต่ว่าใน company เดียวกัน
มา
คือแบรนด์ Thomas Mason นะครับต้องบอกว่า base เขาเป็นอังกฤษจริงๆแล้วแต่เขาถูก take over มาแล้ว
ครับ
โดยบริษัทที่ชื่อว่า Albini ก็คือเล่มต่อไปที่เรากำลังจะได้ดูกัน นี่คือเป็นบริษัทแม่ที่
อืม
take over Thomas Mason มาแล้วก็ในเล่ม Seasonal เล่มนี้ บอกเลยว่ามาเบิ่ม
เอ้ยโอ้โหเบิ่มจริงว่ะ
ๆหนาปึกหนาปึก
โอเค ไม่เป็นไรเราพยายามย่อยเนาะคุณมิกนะมาจะได้เห็น
ได้ครับ โอเคงั้นก็เริ่มกันเลย หน้าแรกอันนี้โอเคมาค่อนข้างง่ายหน่อย
อืม
เป็น cotton ร้อย
ครับ
เรามี option ลวดลายเพิ่มมากขึ้นแต่คอนเซปต์ของเขาคือรักโลก
ฮะ
หน้าแรก
รักโลก
เป็นคอนเซปต์ no chemical ใช้น้ำในการผลิตน้อยคอนเซปต์รักโลก
อืม
ใช่ซึ่งเคยมีคอนเซปต์นี้เกิดขึ้นมาแล้วในปีที่แล้วแล้วก็ปีนี้ก็ยังมีมาอยู่คอนเซปต์รักโลก ใช่ อันนี้ถัดจากหน้านี้ อันนี้เป็น jacquard
จักระอืม
jacquard คือชื่อของการทอรูปแบบหนึ่งโดยการใช้เส้นด้ายเพิ่มมากขึ้น ทอให้เกิดลวดลายข้างบนอีก layer หนึ่งของตัวผ้า ไม่ได้เกิดจากการพิมพ์แต่เกิดจากการทอลวดลายพวกนี้ทั้งหมดเกิดจากการทอขึ้นมาของเส้นใย
อืม
ซึ่งมาในสีคลาสสิกสีขาวสีฟ้าแต่ว่ามีกิมมิค ที่เป็นลายอ่อนๆมากๆ subtle subtle มากๆสำหรับใครที่เบื่อผ้าที่มัน
ครับ
plain ๆทั่วไปแต่ว่าไม่อยากได้อะไรฉูดฉาด
ครับ
อันนี้ก็เป็นอีก choice หนึ่งครับ
อืมอืม
ส่วนตัวนี้ อันนี้ก็คือแจ็คการ์ดเหมือนกันแต่ว่าตัวนี้พิเศษหน่อยก็คือ 1 มันเป็น cotton ลินิน
อือหือ
ที่ทอเป็นแจ็คการ์ด
อื
2 ก็คือ
ม
มันหมดแล้ว
เอ้า มันสวยนะเนี่ย
<laughs> มันหมดไปแล้วฮะ
มันเป็นลายแบบใบไม้อะไรอย่างงี้ป่ะครับ
ใช่ผม เล่มนี้ต้องบอกว่าคอนเซปต์ฮาวายมาเยอะมาก
เออสวยนะเนี่ย
ซึ่งเหมาะกับซัมเมอร์ที่กำลังจะถึงของประเทศไทยพอดี แล้วก็มันฮิตมากหมดไปแล้ว
อืม
แต่ว่าข่าวล่าสุดบอกว่ากำลัง reproduction ให้ใหม่ แต่ไม่ระบุวันที่ แปลว่าน่าจะอีกสักพักหนึ่ง ซึ่งใครเล็งไว้ก็เดี๋ยวสามารถถามได้เป็นช่วงๆอะถ้าเมื่อไหร่มันมาก็แนะนำว่าให้รีบเก็บไว้ เพราะว่าถ้าดึงเชงช้าไปอีกก็เดี๋ยวก็คงหมด
เออ เออ
ในหน้านี้ ชื่อโยคะดุครับโยคะก็คือคุณสมบัติของเขาก็คือการ stretch ได้แบบ
อืม
natural stretch ซึ่งมันเป็นการ stretch โดยการที่เกิดจากการทอ
ครับ
ไม่ได้เกิดจาก elastic ที่เป็นยางยืด
อืม
ซึ่งหน้านี้เราก็จะมี choice หลากหลายที่ไม่ได้เจอในเล่มปกติลายพวกนี้ฮะ มันไม่ใช่ลายคลาสสิกจ๋าๆที่จะเจอในเล่มทั่วไปได้ ก็ต้องมาเปิดเล่มที่เป็น seasonal อย่างนี้แหละ
อืม หลักการก็คือทอหนาทอบางถูกไหมครับ
ใช่ หลักการทอหนาทอบางด้วย
อ่ะ
แล้วก็มีทอห่างด้วย
เออทอห่างผมโหทอบาง <laughs> ทอห่างโอเคเออใช้คำผิดใช้คำผิด
เรากลับมาที่คอนเซปต์ของเขาที่บอกตอนแรกว่าเป็น floral แล้วก็ pastel
อืม
หน้านี้คือ pastel ครับ หน้านี้คือโยคะออกซฟอร์ด
เออ
อย่างแรกเลยคือมันคือออกซฟอร์ดซึ่งเป็นผ้าที่โอ
ครับ
s คูลที่สุดแหละ
อืม
อย่างที่2เลยก็คือมันเป็นสีพาสเทลที่หาไม่ได้ในเล่มปกติ
สวยมาก
ต้องมาเจอในเล่มของปีนี้เท่านั้น ซึ่งอันนี้ก็แนะนำว่าให้รีบเก็บไว้ แล้วก็อย่างที่ 3 มันมีคุณสมบัติที่เป็นโยคะ ซึ่งก็คือ
อ่า
natural stretch นั่นเอง ก็คือเป็นออกฟอร์ดที่สามารถยืดได้นิดนึง ใช่
โหโทนอันนี้สวยมากเลยอ่ะ อันนี้สวยจริงๆมันไม่ใช่ฟ้าออกฟอร์ดที่เราเห็นทั่วไปนึกออกป่ะครับ แล้วแบบสีพาสเทลที่เหลือคือแบบ มันไม่ได้พาสเทลแบบพาสเทลพาสเทลอ่ะคือแบบสวยอ่ะอันนี้สวยจริงๆนี่สวยสวย โอเคครับ
ถัดจากตัวนี้ก็จะเป็นตัวนี้ครับ ความน่าสนใจก็คือไอเนี่ยคือ
อืม
knitwear
อือฮึ
อันเนี้ยมันคือ four flex cotton โดยปกติคอนเซปต์
ครับ
four flex นะครับ จะใส่ elastic ที่เป็นยางยืด
อืม
แต่ว่าตัวหน้านี้อ่ะ มันเป็น cotton 100% ไม่ใส่ยางยืด แต่ว่ามันสามารถยืด stretch ได้เยอะมาก
เฮ้ย
ๆ โดยที่มันเป็น 100% cotton ซึ่งสิ่งนี้มันเกิดจากการทอแบบ knitwear นั่นแหละ
อือฮึ
ใช่ เพราะฉะนั้นไอ้หน้านี้ครับ มันก็คือถ้าเอามาตัดเชิ้ตก็คือเชิ้ต knitwear นั่นเอง
อืม
แล้วก็เรามาที่
โอ้โห vintage print
คอนเซปต์ฮาวาย ก็ อย่างที่เห็นอยู่
อืม
และก็มากกว่านั้น
เฮ้ยอันนี้โคตรสวย โหอันนี้สวยเนี่ย
บอกเลยว่าของไอ้ตัวพวกอย่างเงี้ยครับที่มีความหวือหวา มีความแฟชั่นมาอย่างเงี้ย ต้องเช็คกันแบบ real time เพราะว่าสต็อกอาจจะหมด
อันนี้มันต่อผ้ายังไงอะครับหรือของจริงมันเป็นภาพใหญ่เลยอ่ะ มันไม่เห็น pattern ซ้ำเลยอ่ะ
ไม่รู้ผมยังไม่เห็นเหมือนกัน เขาเล่มเพิ่งมาได้ 2-3 วัน ผมยังไม่เห็นของจริงเลยเหมือนกัน
อื
แต่ว่าต้องโน้ตไว้ว่าต้องลองมาเช็คกัน
ม
real time ดูครับ อาจจะหมดก็ได้
เออ อันนี้สวยมาก
เพราะจากอ้างอิงจากปีก่อนๆที่ผ่านมา ของพวกนี้หมดตลอด ซึ่งปีนี้ผมก็คิดว่าก็คงไม่ได้ต่างกันมากหรอก
อืม อืม
เพราะว่ามีตัวหมดเกิดขึ้นไปแล้ว
โอ้ยอันนี้ก็หวานหวานหน่อย
ฮาวายก็ผมว่าคอนเซ็ปต์มันตรงกับ summer ไทยที่เราถึงพอดี
อืม
คือเหมาะมา บอกเลยนะว่าเห็นภาพพวกนี้หน้ายูทูบเบอร์เจ้าหนึ่งลอยผมเข้ามาเลย
<laughs>
มันจะมีบุคคลท่านหนึ่งที่ใส่อยู่ตลอดเวลา ผมว่าคนคนนั้นจะต้องชอบสิ่งนี้มากแน่ๆ
เออใช่ผมว่าเขาจะชอบอันนี้ไอ้นี่ นี่ ชอบชัวร์
<laughs> เรายังอยู่กับ ผ้าที่คอนเซปต์ฮาวาย
ก็น่ารัก
แต่ว่าก็ลวดลายต่างๆไปอีกครับ หน้านี้ก็ยังจะใช่อยู่
อืม
บอกเลยว่าเล่มนี้ฮาวายเยอะมากๆ ส่วนหน้านี้เรากลับมาอะไรที่มันคลาสสิกหน่อยแหละ
อืม
อันนี้คือ cotton ลินิน แค่นั้นเลย cotton ลินิน แต่ว่าเรามี choice เสร็จแล้วกลับมาที่ floral ครับ ดอกไม้
อืม
คอนเซปต์ของปีนี้ แต่ว่าครั้งนี้เป็นลินิน
ลินิน
เป็นลินินที่เป็นสี floral เจ้านี่หน้านี้ครับ โยคะซาฮารา มันคือตัวเดียวกันกับปีที่แล้วถ้าใครเคยเห็นที่ร้านเราร้าน
อืม
Bialo ซึ่งมันจะเป็นลาย stripe ใหญ่ๆ แต่ว่าอันเนี้ยมาเหมือนกันเลย แต่ว่าเป็น stripe เล็ก
stripe เล็ก
แล้วก็มีสีที่เป็น floral
อืมสีมิ้นท์อะไรอย่างนี้เนาะ
ใช่ สีค่อนข้างเป็น floral สีใหม่มาด้วย
ใส่ง่ายนะ
สีไหนฮิตปีที่แล้วก็หมดเร็วเหมือนกัน บางตัว แล้วก็ยังอยู่กันที่เป็นกึ่ง floral กึ่ง pastel
ครับ
แต่ตัวนี้เป็นลินินร้อยฮะ เป็น plain
อืม
แต่ว่าเขาใช้คำว่า wash แปลว่ามันน่าจะผ่านการซักรอบนึงมาแล้ว แปลว่าอัตราการหดก็น่าจะไม่มีแหละ
อืม
หน้านี้เป็น cotton ลินินผสมกันครับ แต่ว่าเป็นลาย stripe pastel ส่วนหน้านี้เป็นลินินที่ปริ้นทับ ซึ่งก็คอนเซ็ปต์คล้ายๆกับฮาวายเมื่อกี้เลยแต่ว่าฮาวายเมื่อกี้เป็น
อืม ครับ
cotton แต่เจ้าเนี่ยเป็นลินิน
อืม
แล้วก็เรายังอยู่กับลินินอยู่ครับอันนี้เป็นลินินที่แกรม
<coughs> อื ม
หนักขึ้นมาหน่อย สำหรับผ้าเชิ้ตมันหนาขึ้นมาหน่อย แต่ว่า ผมเคยเอามาทำเอามาตัดให้ลูกค้า ลุคที่ออกมาด้วยผ้าแกรมที่มันหนากว่าปกติหน่อยหนึ่งมันออกมาสวยมาก
อืมอืม
เพราะมันมีน้ำหนัก
อืม
มันไม่ได้ป้อแป้ผิวและโป่งขนาดนั้น
อ่าอ่าอ่า
ถ้าใครชอบเสื้อลินินคิดว่าไอ้นี่ก็น่าจะเป็นอีกหนึ่ง choice ที่ดีเลย
สวยว่ะแต่มันไม่ได้หนาขนาดกางเกงนะ
ไม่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 
อืมมันยังเป็นผ้าเชิ้ตอยู่ครับ
ส่วนอันนี้ครับ อันนี้เป็นอีกหนึ่งของหายากแล้วกันที่ผมเชื่อว่าน่าจะไม่เจอกันแหละ
อืม
เป็นลินิน แล้วก็ปริ้นเหมือนกันเลย
Legend Print
ใช่ คอนเซปต์ฮาวายเหมือนเมื่อกี้เลยแต่ว่าเป็นลายกระเฉดสีที่ไม่น่าหาเจอได้
ครับ อืม
ของแปลกของปีนี้เหมือนกันตัวนี้
อืม
อันนี้เป็นคอนเซปต์รีไซเคิล
อ่า
ตัวผ้าตัวนี้ครับรีไซเคิลมาจาก 2 เส้นใยหลักๆ 1 คือ cotton 2 คือ
ครับ
wood ซึ่ง
วูดเหรอ
ผมก็เชื่อว่าน่าจะเป็น Tencel แหละ
อืม
เพราะว่ามันเป็นเปลือกไม้ ใช่ แต่ว่าคอนเซปต์อันนี้คือรีไซเคิลมา แล้ว feeling ผ้าครับ มันมีความรีไซเคิลอ่ะ มันมีความกระด้าง
เอ้ยโห เออเออใช่ใช่ครับ
ซึ่งมันคือ feeling ของรีไซเคิล
เหมือนจับพลาสติกที่แบบอัดแผ่นอะ
ใช่แต่ว่ามัน natural 100%
เออ
เพราะฉะนั้นหน้านี้ก็คือคอนเซปต์รีไซเคิล
อืม
แล้วก็ถัดจากนั้นจะเป็น สิ่งที่ผสมรวมกันให้มันน่าสนใจมากขึ้นก็คือ อันนี้เป็น cotton เปอร์เซ็นต์100แต่ว่าทำออกมาในรูปแบบของเดนิมแต่ว่าทอในรูปแบบของ
ครับ
chambray
อืม
ซึ่งมันก็จะทำให้ character มันมีความก้ำกึ่งคล้ายๆกับลินิน แต่ว่าทางที่มันเป็น cotton แล้วมันเป็นยีนด้วย ผสมรวมกัน 3 ปัจจัย
อืม
ใช่ แล้วก็หมดแล้ว แล้วก็จะเป็นตัว swatch
อ่า
เหนื่อยเลยสิ <laughs>
โอ้ยแต่ว่าผมว่ามันแบบอย่างน้อยมันแบบ คนดูได้เห็นไงครับเออเนาะอันเนี้ยผมมาชอบโซนนี้เพื่อนๆ จริงอันเนี้ยมันต้องแบบคนผิวสว่างหน่อยถึงจะใส่สวย เอ้ยจริงๆผิวเข้มก็สวยต้องสว่างกับเข้มอ่ะผิวเหลืองใส่อาจจะยาก
อันนี้ต้องเที่ยวทะเล
อ่าใช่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 
เที่ยวทะเล
แต่อันเนี้ยคือแบบ
โอ้
อันเนี้ยใส่แบบสมมติใส่กับแจ็คเก็ตอะไรอย่างเงี้ยใส่ได้
ทุกคนครับนี่ก็เป็น <laughs> แบบว่าคร่าวๆเนาะที่มาเปิดเล่ม2เล่มนี้ให้ดูก็คือเป็นของ ที่มาใหม่ แล้วก็อยากให้ทุกคนได้มาจับของจริง คุณบิ๊กมีแผนจะแบบว่ามีอะไรอีกไหมในปีนี้ที่แบบว่าสามารถแย้มๆได้ไหมหรือว่ายังเก็บเป็น
มา
secret ไว้อยู่
จริงๆก็นิดหน่อยก็ได้ครับ
อืม
จริงๆต้องบอกว่าปีนี้ของใหม่เยอะมาก
ครับ
ไอ้ที่มาแล้ว ไอ้ที่โปรโมทไปแล้วก็มีไอ้ที่ยังไม่มา
อ่าฮะ
ไอ้ที่ยังไม่ออกก็มี บอกเลยว่าปีนี้น่าจะเห็นของใหม่อีกหลากหลาย category เลย
ครับ
ซึ่งหนึ่งในนั้นคิดว่าไม่ ในเร็วๆนี้แล้วกัน ก็พยายามจะทำเสื้อโมเดลใหม่ๆ ที่ตอบโจทย์ลูกค้าหลายๆคนตามต้องการออกมาให้ได้มากขึ้นที่มากกว่าตัวคลาสสิกที่มีอยู่
อ่า
ซึ่งคิดว่าถ้าทำได้ออกมาน่าจะถูกใจหลายๆคนเลย
อือฮึ วันนี้ผมไม่ได้แบบว่ากะจะมาทำคลิปยาวหรอกแต่ว่าดูจากที่ถ่ายไปแล้วอาจจะมีความยาวพอสมควรนะยังไงผมจะพยายามตัดให้มันกระชับที่สุดละกันผมมีใช้เชิ้ตอยู่3ประมาณเฮ้ยไม่เอาครับคุณบิ๊กผมมาใช้เชิ้ตอยู่ประมาณ3แบรนด์ด้วยกันก็คือ คามาคุระแล้วก็จะมีแบบว่าให้ของPrimary ตัดบ้างแล้วก็อีกแบรนด์หนึ่งก็คือ Bialo นี่แหละจะเป็นแบรนด์ที่ผมใส่ประจำคือส่วนReady to wear สำหรับผมอ่ะมันจะไม่พอดีในเรื่องของความยาวแขนพวกนี้นะครับมันจะยาวเกินไปเนาะแต่ว่า Bialo เขา custom ได้ซึ่งก็เป็นข้อแข็งของการทำเชิ้ตของเขาแล้วประกอบกับการที่มีผ้าที่มันน่าตื่นตาตื่นใจเป็น season ใหม่ๆผมว่าเราก็ไม่เราจะรออะไรกันใช่ไหมเราก็มาสั่งกันเลยดีกว่าผมว่า ใครเร็วใครได้นะครับหมดก็อดไปเนาะ โอเคสำหรับวันนี้ผมว่าประมาณนี้ละกันก็ขอบคุณคุณบิ๊กนะครับผมที่ เปิดร้านต้อนรับผมวันนี้นะครับผมแล้วก็ หวังว่า ผ้าที่เล็งไว้จะยังไม่หมด เดี๋ยวเราคุยกันหลังไมค์แล้วกัน
ครับผม
โอเคสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ